แพ่งเนติบัณฑิตสมัยที่ ห้าสิบแปด ข้อ สาม ข้อนี้เป็นเรื่องการไฟฟ้าปล่อยไฟแรงเกินไป ธงคำตอบ กระแสไฟฟ้าถือได้ว่าเป็นทรัพย์ อันเป็นของเกิดอันตรายได้โดยสภาพ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่สามเจ็ด วรรคสอง การไฟฟ้ามหานครซึ่งเป็นผู้ครอบครองทรัพย์อันตรายดังกล่าว จึงต้องรับผิดชอบเพื่อความเสียหายอันเกิดแต่ทรัพย์นั้น กรณีความเสียหายเกิดจากการไฟฟ้ามหานครจ่ายกระแสไฟฟ้าแรงสูง โดยมิได้ปรับให้เป็นกระแสไฟฟ้าแรงต่ำเพื่อไหลเข้าสู่ระบบไฟฟ้าภายในบ้านของประชาชน จึงมิใช่เกิดแต่เหตุสุดวิสัยหรือเกิดเพราะความผิดของผู้เสียหาย ดังนั้น การไฟฟ้ามหานครจึงต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทน เพื่อความเสียหายแก่ร่างกายและทรัพย์สินของนายหนึ่งเต็มจำนวนเพื่อความเสียหายแก่ทรัพย์สินของนายสอง ประเด็นที่สอง ส่วนการที่นายสองสะสมน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับรถยนต์ของตน โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายและเป็นเหตุให้ไฟที่ลามมาบ้านนายสองไม่อาจควบคุมได้โดยง่าย เกิดความเสียหายแก่บ้านของนายสองทั้งหลังนั้น กรณีเป็นที่นายสองผู้เสียหายมีส่วนผิดในความเสียหายที่เกิดขึ้น ค่าสินไหมทดแทนที่นายสองควรจะเรียกได้ จึงต้องเฉลี่ยความผิดของนายสอง การคำนวณค่าเสียหายจึงต้องอาศัยพฤติการเป็นประมาณว่าความเสียหายเกิดขึ้น เพราะฝ่ายไหนเป็นผู้ก่อยิ่งหย่อนกว่ากันเพียงใด ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่สี่สอง ประกอบกับมาตรา สองสองสาม